และเรานะคะอยู่ที่โรงงาน EUROMED ที่เมืองมูเซียเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งโรงงานที่นี่จะเป็นโรงงานสกัดด้วยน้ำนะคะ ว่าพวกสารสกัดตัว Pomanox หรือว่าตัวเวลเลมอนนะคะ จะถูกสกัดที่นี่ค่ะ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกระบวนการสกัดสารสกัดต่างๆนะคะ ภายในโรงงานค่ะ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงมาตามมาดูกันนะคะ เราก็จะมาที่ห้อง extraction room นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ผลิตตัว Pomanox นะคะ หรือว่าตัวทับทิมนะคะ ที่เราใช้อยู่นะคะ ห้องนี้นะคะ เขาจะเป็นห้องที่ผลิตตัวทับทิมหรือว่า Pomanox นะคะ เขาบอกว่ามันจะเริ่มการผลิตได้ช่วงเดือน September นะคะ จนถึงประมาณ March ที่เขาจะมี fresh fruit นะคะ หรือว่ามีผลไม้สดๆเนี่ย เอาเข้ามาผลิตเป็นสารสกัดนะคะ ก็มีเวลาแค่ประมาณ 6 เดือนในการสกัดตัว Pomanox นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ supply ทั้งโลกในทั้งปีนะคะ ก็จะมีเวลา 6 เดือนตรงนั้นนะคะ ความพิเศษนะคะของโรงงานที่นี่คือการที่มี process ที่ชื่อว่า Hydro Process นะคะ หมายความว่าใช้น้ำ Ultra Purify ในการสกัด นั่นหมายความว่าใช้น้ำบริสุทธิ์ขั้นสูงนะคะ มาสกัดถามว่าทำไมเพราะอะไรนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าพวกผลไม้จากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนบริเวณนี้ค่ะ เขาจะมีพวกสารโพลีฟีนอลจำนวนมากนะคะ ดังนั้นนะคะ เขาจึงคิดค้นมาว่าการที่สกัดจากน้ำเนี่ยค่ะ มันจะทำให้สารโพลีฟีนอลนะ หรือว่าสารสำคัญของเขาเนี่ยออกมาได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้ทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะว่า process ที่เขาใช้กระบวนการผลิตที่เขาใช้นะคะ จะได้สารสำคัญที่ดีที่สุดออกมาค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องสกัดนะคะ อย่างดูเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องพัดสกัดออกมานะ extraction นะคะ ส่วนตรงนี้จะมา separate นะคะ ก็คือมาแยก ออกจากพวกของแข็งของเหลวหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมาเป็นโซนนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของการ concentration หมายความว่าเขาจะทำให้สารสกัดนะคะมีความเข้มข้นนะคะ โดยผ่านการใช้ filter membrane ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของเขานะคะ เป็น patent ของเขาเป็น process ที่มีเฉพาะที่ EUROMED เลยนะคะ อยากให้ดูนะคะ แทงนี้นะคะ เวลาเขาทำนะ เขาทำได้นะคะ 60,000 ลิตรนะคะ ซึ่งเยอะมากนะคะ คือถังเนี้ยคือใหญ่มากนะคะ แล้วการที่จะมาเป็น Pomanox 1 กิโลนะคะ เราต้องใช้นะคะ ทับทิมมากถึง 100 กิโลนั่นหมายความว่าเรานะคะได้สารสกัดที่เข้มข้นจากผลไม้ทั่วไปนะคะ ถึง 100 เท่านะคะ อันนี้ค่ะจะให้ดูนะคะ มันจะเป็น juice อยู่นะคะ เป็นน้ำผลไม้ที่ก็จะมาเก็บในนี้นะเป็นห้องเย็น ใช่ หลังจากนี้ก็คือเราจะเอาไป spray dry นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง process สุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องของการ spray dry แล้วก็เราจะบรรจุ packing แล้วค่ะ อันนี้จะเป็น area สุดท้ายนะ area 300 หรือว่าที่เขาเรียกกันนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนของการ packaging สินค้าแล้วนะคะ อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ เมื่อกี้เราไปที่ห้องการที่เขาใช้น้ำในการสกัดออกมาเป็นน้ำที่เข้มข้นแล้ว เขาก็จะมาห้องนี้เพื่อมา spray dry spray dry ออกมาให้มันเป็นผงนะคะ แล้วก็ถึงจะเป็นขั้นตอนของการบรรจุลงแพ็คนะคะ แล้วเขาก็บอกนะคะว่าสารสกัดของเขาทุกตัวนะคะ จะมีขนาด 600 ไมครอนนะคะ ดังนั้นหมายความว่าทุกรอบการผลิตออกมานะคะ เขาจะมีการร่อนหรือว่าทำ particle size ให้ได้ 600 ไมครอนเท่ากันทุกๆ packaging เลยค่ะ เมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าพอเวลา spray dry ได้ทุกๆ 25 กิโลกรัมอะค่ะ อยากให้เห็นนะคะ เวลาเขา spray dry ได้ทุกๆ 25 กิโลกรัมของผง powder นะคะ มันจะถูกส่งนะคะไปด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นห้องที่ต่อลงมาข้างล่าง เพื่อมาบรรจุลงถังนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง clean packaging นะคะหมายถึงว่าเป็นห้อง clean room อันนึงนะคะ จะไม่ถูกการปนเปื้อนนะคะ อากาศนะคะก็จะมี HEPA filter นะคะในการที่ฟิลเตอร์อากาศออกมาด้วยนะคะ ความสำคัญมากๆนะคะของห้องนี้หรือว่า process นี้นะคะ ก็คือว่านี่มันคือ pharmaceutical standard นะคะ ใช้ในห้องในการห้อง clean room นะคะในการบรรจุนะคะ ดังนั้นนะการปนเปื้อนนะคะต่างๆก็จะไม่มีเลยนะคะ และนี่จึงเป็นสาเหตุนะคะ ว่าทำไมอาหารเสริมดีๆนะคะ ถึงมีราคาที่สูงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้สารสกัดนั้นจริง ๆนะคะ กว่าจะมาเป็นสารสกัดได้สัก1 กิโลนะมันใช้ผลไม้มากมายนะคะ ในการเอามาสกัด มีความเข้มข้นรวมถึงเทคโนโลยีโนว์ฮาวคุณภาพ ความปลอดภัยทุกอย่างที่เขาใส่ใจลงไปนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เลือกนะคะ หรือว่าได้ทานอาหารเสริมที่มีคุณภาพค่ะ